อืม เป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วพี่น้องมึงครับเบิ้งบาดเนี่ยมา ทำการฟัก เอาเปียกก่อนเนี่ยบัดเดแก่ข้าวพี่น้อง <laughs> เลี้ยงแล้วนะแม่มาก่อนเดี๋ยวอืมก่อนลงมือโอ้ยบ่ต้องมีผู้ดังคือเขาดอกเขาอ่ะ
อืมแก่เขาเตะ
อืม อ่า จัดโลดบา ตักเบิดโค้งแล้วพี่น้องเอ้ยถึงโค้งถึง คอถึงเอิกถึงหยังกระดูกกระเดี่ยวหนังหนังคอสับใส่เบิดเนาะ อืม มันเป็นหยัง ยำก๊อบก๊อบเพื่อเขา อืม เมนูอีสานบ้านเฮา
นี่ก็ลาบได้กันครับแต่ว่าก็สับให้มันมุนเนาะ
อืมฟักให้มันละเอียดจังหน่อยเอาเต้นนี่ซ้ำ ฟักให้เบิ่ง ว่ามันผลออกมาเป็นได ใส่พริกใส่ข้าวคั่วแล้วดีครับผม
อ่า
อ่า
บ่เอกครับบ่เอก
อีสานบ้านทุ่ง มื้อนี้แลงนี่นี่ดาเนี่ยลาบโครงไก่ครับผมอืม มาเบิ่งกันครับ ลาบโครงไก่
เอาสำนีก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวฟักแล้วก่อนเดี๋ยวมาไทยให้ใหม่ๆครับ
อ่า ฟักอ่าครับผมเดี๋ยวก่อนอ่ามาพี่น้องมาบัดนี้มาเบิ่งการปรุง ลาบโครงไก่ครับพี่น้องนี่เฮ็ดแล้ว นี่ครับนี่เอา เอากระชอน
หลังจากฟักแล้วเฮาไปเฮ็ดหยังครับ
อืมเอาก็ไป ลวก ลวกคือล้วนนี่แหละล้วนน้ำให้มันสุกดีจักหน่อย บัดนี้เราก็เครื่องปรุงเราก็มีพริกป่น ผงชูรสนี่แหละมะนาว ข้าวคั่ว น้ำปลานี่มันบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้ครับ
อ่านี่ก็หอมผักชีอืมก็ว่าสิเป็น
ผัก
สะระแหน่หอมปีหอมใบเลื่อยเขาเอิ้นกันเนาะอืมอืมมามาพี่น้องมาเบิ่งนี่ อันนี้ซ้อนน้อยเนี่ยซ้อนน้อยซ้อนยางเขาเนี่ย
อืม
เนี่ย ต่อไก่สองโค้งเนี่ยใส่ไปด้วยนะเนี่ย สองซ้อนน้อย อ๋อพริกเนี่ยเพราะว่ามันสิเผ็ดเป็นเป็นบางเจ้าบางร้านพี่น้อง เออมันอะไรก็บ่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ดอกอืม ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ซ้ำนี่พอแล้วเพราะว่าใส่หลายมันสิเป็น ยุ่ยเป็นเมือกไป
เงี้ยติ
มันแหยะเขาเอิ้นมันแหยะนะ ซื้อรสคำพูดเดียวมักแซ่บหลายก็ใส่หลายแต่ว่าก็สิจวงก็จวงก็ได้พี่น้องเนี่ย เนี่ยส่วนหนึ่งก็พอแล้วเนี่ยเนี่ยส่วนหนึ่งเขา
บ่ใส่หลายแซ่บหลายเลย
อืมใส่หลายแซ่บหลายก็ได้แล้วแต่ผู้มักรสชาติบ่บ่คือกันพี่น้อง นี่ปั๊บวางก่อนก็ได้ น้ำปลาเอา น้ำปลาเด้อผู้ใดที่มักใส่แบบใดเค็มหลายเค็มหน่อยแต่ว่าทางเขาเขาใส่จังซี่ก็ได้เนี่ยเห็นตัวมือรวดนี่ ส่วนหนึ่งเนี่ยพอแล้วสนิทพี่น้องพอแล้ว พอแล้ว เพราะว่ามันสิมี การใส่ของเปรี้ยวเข้าไปมันก็ตัดที่เก่า มะนาวเขาเนี่ยบีบลงไปเนี่ย หน่วยหนึ่ง นี่ลงไปนี่ เอาเลย นี่ครับผม
พอบ่เอาอีกบ่บักนาว
เอา
บ่ค่อยมีน้ำบักนาวแล้งครับ
อืมบางน้ำหนาแรงพี่น้องช่วงนี้ก็ได้เอา
เจ้ามาขายบักนาวอ่อนดอกนี่
ขอขั้นอีกจักหน่วยเนี่ยอืม มันมันมันสู่ช่วงแรงเนาะพี่น้องเนาะอืมโอ้ก็ได้ตกซ้ำอืมเนาะ บาดในเบิ่งเสียง
มีดคมๆเนาะครับเนาะปาดลุยๆอยู่
อืมบ่คมปานใดดอกเพราะมันใส่งานหลายแล้วก็ตามที่มีเนาะพี่น้องเนาะเออตามท้องที่มีละบ้านนะ
ทุ่งลูกทุ่ง
เออ อืม บัดนี้เขาก็ คนโลดบาดเนี่ย
คนเละบ่บัดนี้
อ่าคนให้เข้ากันก่อนก่อนใส่หอม หอมแล้วพี่น้องหอมแล้วผู้เฮ็ดเนี่ยถือกินแล้วหอมแล้ว
น้ำลายแตกละ
น้ำลายแตกแล้วไหลแล้วอ่าครับผมอ่า น้อย ลงโรย
ใส่
ครับผมนี่ครับนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ครับเครื่องปรุงหอมผักชีสะระแหน่นี่ครับเขาเอาลงก่อนเนี่ย
ใส่ผักติ สูตรบ่าวเอกนะครับ
อ่า
ผู้ใดเคยกินบ่เคยกินก็
อยากโครงไก่ครับเดี๋ยวมันจะเป็นโค้ง
แชทมาคุยกันนะครับผม
นี่เด้อเอาบาน คนเข้ากันแล้วเขาก็ เอาหอมผัก นี่เขาเอิ้นน่ะสะระแหน่เนี่ยเขาเนี่ยโห้ยหนาเลยบาดนี่พี่น้องโอ้ยคักบาดนี้ครับนี่ เบิ่งโลดครับพี่น้องเบิ่งโลดบาดเนี่ยเป็นเสน่ห์เสร็จแล้ว
ชิมให้เบิ่งดู
อืมจวด
แล้วแล้วครับนี่ครับอู้
หนึ่ง
ลาบโครงไก่นะครับเนาะ เรายังไม่กินลาบโครงไก่นำกันมื้อนี้สูตรบ่าวเอกเนาะ